สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักสรามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแจ็คเก็ตแฟชั่น
ค่ะ
เป็นสูทแฟชั่นผู้หญิงนะคะ เป็นงานเกาหลีล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 100 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋า200ถึง250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆนะคะ ประมาณการนะคะ
ค่ะ
32 33 บาทนะคะ
ปา ดเป็นอะไรนะคะพี่แอ๋วคะ
เป็นแบบว่าจะเป็นแบบว่าสูทก็ได้
ค่ะ
จะเป็นแจ็คเก็ตก็ได้
ได้ค่ะ
คือได้ทั้งสองแบบ
ค่ะ
ใส่ทำงานได้ใส่รำรองได้
ใส่อะไรยังก่อนนะ
ใส่ทำงานได้ใส่รำรองได้
รำโอ้ ใส่รำเลยบอก
รำรองได้นะคะ
อ่ะลูกค้าจ๋าใครที่มองหานะคะ ลูกค้าจ๋าจะว่าแจ็คเก็ตก็ได้ จะว่าสูทก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีครบเลย
ยังไงคะ
มีทั้งสูทมีทั้งแจ็คเก็ตแฟชั่น ลูกค้าจ๋าเป็นของผู้หญิงต้นทุน 32 บาท
กระดุมยังไม่แกะ 2 บาทนะคะ สติมาค่ะ สติค่ะสติค่ะ
อยู่ ยังว่าทันมาจากเฮือนอยู่
ลูกค้าจ๋าขออนุญาตรอลูกค้านิดหนึ่งนะคะรอขอลูกค้าขออนุญาตรอลูกค้าโอ้เมื่อยนะจึงเลยขออนุญาตรอลูกค้านิดหนึ่งนะคะกี่ท่านนะคะ
ค่ะ เมื่อยปะคะ
12ค่ะ
12 ท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หมวดนี้ลูกค้าจ๋าถามหาแจ็คเก็ตเรามีมา
มาค่ะ
ถามหาสูททำงานเรามีมา
มาค่ะ
100 กิโลในราคา 7,500 บาท
ค่ะ
ปาเรื่องไซส์ค่ะ
มีคละไซส์มาเลยลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นหมวดนี้ไซส์จะอยู่ประมาณไซส์ M ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋าคือจะแบบว่าไม่ได้ใส่แบบรัดรูปมาก แล้วก็ไม่ได้ใส่แบบว่าแบบทงเทงแหมแบบหลวมๆแหมลูกค้าจ๋า
ค่ะ ทงเทง
มันจะเป็นทรงที่แบบพอดีอ่ะลูกค้าจ๋าสาวออฟฟิศได้
ค่ะ
กลุ่มออฟฟิศกลุ่มราชการนักเรียนนักศึกษานะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะหรือว่าสถานที่ทำงานต่างๆก็สามารถซื้อไปหารกันใส่ซื้อไปขายก็ได้ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าวันนี้วันที่
ค่ะ ได้ค่ะ
21 แล้วลูกค้าจ๋าอย่าลืมใช้สิทธิ์โปรโมชั่น
ค่ะ
โปรราคาพิเศษกันนะคะลูกค้าจ๋าเหลือไม่กี่รายการแล้วนะคะลูกค้าขาอย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสิทธิ์แบบว่าสำหรับสมาชิกของ BUC เลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าที่เป็นสมาชิก
ค่ะ
BUC แล้วนะคะ อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แต่ละเดือนนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกท่านเลยสำหรับสมาชิก
ค่ะ
BUC นะคะ คุ้มมากมีแต่ได้กับได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่ได้กับได้มีแต่คุ้มกับคุ้มแต่ตอนนี้เราให้ลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
CF หมวดนี้ไปก่อน
ค่ะ
100 กิโลในราคา 7,500 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแจ็คเก็ตก็ว่าได้เป็นสูทก็ว่าได้แล้วหมวดนี้เป็นเกรด
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
A ด้วย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์แล้วเรื่องสไตล์ของเขานี่คุ้มนะ
มีมาหมดเลยเนาะ
มาหมดเลย
อุ้ยตัวนี้เท่ ย
เป็นแบบว่ากระดุม1 เม็ด2 เม็ดกระดุม4-5 เม็ดกลุ่มทำงาน
ค่ะ
กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแบบว่าใส่ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าใส่ได้หมดเลยแล้วก็คละไซส์ด้วย
ค่ะ ใช
นะคะ ลูก่ค้าจ๋าคละไซส์คละแบบด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบบแฟชั่นมีมา เป็นแบบทางการมีมา ลูกค้าจ๋าตัวสั้นตัวยาวมีคละมานะคะ
ค่ะใช่ ค่ะ คือแบบว่าจะใส่ทำงานก็ว่าได้
ได้ค่ะ
ใส่แบบว่ากันแดดกันลมกันหนาวก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ
ได้ ค่ะ เอาลูกค้าเบิ้งที่ล่ะ ต้นทุน 32 บาทลูกค้าจ๋าปลายห้อยมือหนึ่งมาเลย
ค่ะ
ต้นทุน 32 บาท อุ้ยสีแดงด้วยสวยอะ่ะ
เขารูปไหมคะ
อุ้ยเพ่อะพี่แอ๋วอุ้ยสวยอะ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะสวยสวยมาก
อ่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน 32 บาท เอาไปซักรีดดีๆลูกค้าขายตัวละ
วันนี้ก็มือหนึ่ง
150 250 350 ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่สูตรถ้าแบบไปตัดกันจริงๆ
อันนี้มือหนึ่ง
ไม่ต่ำกว่าหลักพันนะคะ
ใช่ค่ะ แต่อยู่ในนี้ต้นทุนค่ะ
32 บาทค่ะ
อุ้ยสวยอ่ะมันเป็นดีไซน์ของเขาอ่ะแล้วมันเป็นสไตล์ของเขาอ๋อก็คืองามแท้
ลูกค้าจ๋า อุ๊ย ค่ะ เป็นอะไรนะคะ เป็นสไตล์
เอาคือสวยแท้
เอาคือเท่แท
อันนี้เป็นผ้าค้ล้ายๆกับผ้าอุ้ยอันนี้เป็นมือหนึ่งนะลูกค้าจ๋าเป็นมือหนึ่งนะป้ายห้อยมือหนึ่งมาเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นโทนสีขาวด้วย อุ้ยสวยอะนางดูค่ะแต่ต้องรีดนะลูกค้าจ๋า
สวย ค่ะ
รีดนะเพื่อจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนถ้าบ่รีดมันจะยับลูกค้าจ๋าจะขายยาก
ใช่ค่ะ
แนะนำให้เอาไปรีดนะค
ใช
ส่
ะ
ค่ะลูกค้าจ๋า
วัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามาทุกท่านนะคะ พี่นกลัคนานะคะ น้องนางมาแล้วนะคะ
อ๋อมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วค่ะลูกค้าจ๋าอะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าโอ้สงสัยลูกค้าคิดถึงเราแน่เลย
ค่ะ อ่ะหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีก็ค่ะนะลูกค้าคะสีขาวสีดำสีเขียวก็มีมาเหมือนกันนะคะอู้สวยแท้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาแต่สวยจริงๆนะคะ
สวยอ่ะ
ลูกค้าจ๋าแบบว่าสีดำโทนสีแบบสีพื้นก็มีนะคะลวดลายก็มีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหมดในนี้หมดเลยครบมากของผู้หญิงเรานะคะ เป็นทางการได้เป็นแฟชั่นได้ออฟ
มือหนึ่งอีกแล้วอ่ะ
ฟิศได้หมดเลยนะคะ
อุ้ยตัวนี้เป็นตัวยาวด้วยไซส์ใหญ่ด้วยค่ะ
อุ้ยคืองามแท้
อันนี้เป็นมือหนึ่งอีกแล้วค่ะโอ้กระดุมเป็นแฟชั่นมาเลยเป็นแบบว่าดีไซน์ของเขาเป็นแฟชั่นมาเลยอ่ะมือหนึ่งมาเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้า F ได้เลยค่ะ
ใช
ช่อบกระสอบนี้
ค่ะ
F ได้เลยหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้เอาเป็นรุ่นเองก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกัน
ค่ะ
ให้เน้นที่น้ำหนักเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า 100 กิโลเรื่องจำนวนชิ้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ด้วย
ใช่ค่ะ อาจมีบวกลบนะค่ะ
ใช บวกลบคูณหารเล็กๆน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าให้เน้นที่น้ำหนัก100 โลนะคะ ราคา 7,500 บาท แต่ละกระสอบจำนวนชิ้นจำนวนตัวอาจไม่เท่ากันนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละเขามา น่าจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะลูกค้าจ๋า
เป็นเฉพาะนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะคือเป็นแบรนด์เฉพาะของแจ็คเก็ตสูทเลยก็ว่าได้นะคะ
เป็นเฉพาะนิดนึง ใช่ค่ะ
โดยประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
อันนี้คือจังมากคือจังไล่บลูเบอร์รี่อาสยามจ้ะ
อีหยังคะ
สวยค่ะตัวนี้
เอา
เดี๋ยวลืมแบรนด์ให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะลูกค้าจ้ะ
งามอีหลี ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ปกติเราเจอแบบว่า CK ใช่ไหมอันนี้ AK
เอ
<laughs> สวยอ่ะ
สิกลายเป็นขนมอีหยังก่อนนะ
MK อันนั้นแหละจะกลายเป็นพวก
อ่ะ
ขนม
แจ็คหน่อยสิไปเป็นอันแบรนด์ขนมเนี่ยแบบนี้
อ่ะไปต่อค่ะ
นี่เลยลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะลูกค้าจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อ่ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ทักทายกันได้สนใจสินค้าหมวดไหนสอบถามเข้ามาได้นะคะ
ใช ค่ะ สวยอ่ะ ใช่ ค่ะหรือว่าต้องการสินค้าหมวดอื่น
ค่ะ
ที่บริษัทบัคของเรายังไม่มี
ค่ะ
สามารถแจ้งมาได้นะคะลูกค้าคะสามารถแจ้งได้ว่าต้องการสินค้าหมวดนี้สามารถสั่งได้หรือเปล่าสามารถแจ้งมาได้นะคะก็เริ่มจะปกติแล้วเนาะจากหลังสงกรานต์นะคะลูกค้าคะไม่มั่นใจว่าลูกค้ากลับจากภูมิลำเนามาครบแล้วหรือยังนะคะ
ได้ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอาเจ้าคือเบาเดว่าภูมิลำเนาว่าสันว่า
ไข่เก่งเด้ ไข่เก่งเด้ไม่มั่นใจว่ากลับมาหมดแล้วหรือยังนะคะลูกค้าจะเริ่มขายผ่ากันไปเนาะลูกค้าจ๋า
อ่า
อ่ะนะอุ้ยสวยอ่ะ
สวยจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าอันยิบตัวใดมากกะงามค่ะ
สวยอ่ะ เป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มีลูกค้าจ๋าเป็นแฟชั่นแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นตัวยาวตัวสั้นก็มีนะคะ
ค่ะ
อ่ะเป็นโทนสีดำก็มีสีแดงก็มีสีเขียวก็มีเรื่องโทนนะคะลูกค้าขาหลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะสีแดงอ่ะแดงแดงแบบนี้เราก็มาชมพูเรายังมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือแบบว่าโอ้ดีเด
อุ้ย้ลายจุดๆจังสีกะมาเด้
นี่ H&M ค่ะ อันนี้เป็นของ H&M นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแนวแจ็คเก็ตแฟชั่นนะคะ
อ่ะ นี่เลยค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้ากันอีกรอบนะคะสวัสดีลูกค้าที่ทักทายกันเข้ามานะคะลูกค้าจ๋าสวัสดีทุกท่านเลยเด้อลูกค้าจ๋าพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยหรือว่าอยากลุ้นเองอยากเปิดเองเราก็มีกระสอบใหม่พร้อมจัดส่งนะคะลูกค้าจ๋า100 โล
สวยอ่ะ
7,500 บาท
อุ้ยใกล้เคียงกันเลยสองตัวนี้
อุ้ยงาม
สวยเลยไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ค่ะ
แต่ว่าชอบตรงที่ใหม่สะอาดนะ ชอบตรงที่แบบว่าแฟชั่นของเขาคือหลากหลายยิ่งเป็นงานเกาหลีนะเรื่องแฟชั่นของเขาคือแบบเทรนอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
นะคะลูกค้าขายิ่งเป็นหมวดนี้นะคือแบบว่าขายดีอ่ะ
ค่ะ
ขายดีลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องหนาวนะเหมือนที่แจ้งใส่ออฟฟิศนะคะกันแดด้กันลมกันหนาวในห้องแอร์ได้
อ่ะ ได ได้
นะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มราชการทั่วๆไปอู้แม่เสียสาว
ใช่อุ้ยงามเด้
แม่เสียสาว
หรือใครที่แบบว่าชอบแต่งตัวสไตล์แบบใส่แจ็คเก็ตแฟชั่นอาจจะใส่แบบเสื้อสายเดี่ยวหรือว่าเกาะอกข้างในแล้วก็ตามด้วยแจ็คเก็ตทับทับ
ใช่ค่ะ เอาอีกรอบ
ขอยังมาทันมาเด้อ
อีกรอบ อีกรอบ ให้โอกาสอีกรอบ
ตามด้วยแจ็คเก็ตทับอีกทีหนึ่งนะคะ
โอ้ย
โอ้ยขอยังมาทันมาเด้อ
อ่ะอันนี้เราประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ป๊าดงามอีหลีเด้ออุ้ยสีแดง
สวยแห้งอ่ะ ป่ายมือนึง อ่ะโอเคนะคะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นแจ็คเก็ตแฟชั่นหรือว่าสูทแฟชั่นก็ว่าได้นะคะเป็นงานเกาหลีล็อต
ค่ะ
SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 7,500 บาทนะคะน้ำหนัก100กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 200-250 ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ 32-33 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้าหาบัคได้เลยช่องทางในการติดต่อนะคะมี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถามหรือว่าจะเข้ามาที่หน้างานนะคะแล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะฝากติดตามอีกหนึ่ง